ผู้ใดเห็นและได้ยังมีตรัสไว้ต่อไปในที่อื่นว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเราตถาคตผู้ใดเห็นเราตถาคตผู้นั้นก็เห็นธรรม จึงจับใจความสำคัญได้ว่าการเห็นธรรมคือการเห็นปฏิจจสมุปบาท และการเห็นธรรมนั้นคือการเห็นพระพุทธองค์ นี่การเห็นธรรมนี่ เห็นใน ที่อื่นไม่ได้ เห็นใน หนังสือก็ไม่ได้ ในเสียงที่พูดก็ไม่ได้ เห็นได้จากความรู้สึกในจิตใจของบุคคลคนนั้นโดยตรงของใครใครก็เห็น แต่เห็นความทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรความทุกข์ดับไปอย่างไร ก็เรียกว่าเห็นธรรม เรื่องราวที่นำมา ที่ทรงนำมาประกาศในวันนี้ก็เรื่อง การเห็นธรรม ในลักษณะอย่างนี้